จึงอยากให้ผู้ที่ได้มาวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและก็ทรงคุณวุฒิเรื่องของน้ำและก็เชิงพื้นที่อยู่แล้ว ก็อยากให้ได้สะท้อนถึงปัญหาแนวทางแก้ไข และข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ปัญหาน้ำท่วมขังนะครับที่ว่าไม่สามารถที่จะออกจากพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็การส่งน้ำของชลประทานในฤดูแล้งนะครับ อาจจะช้าบางครั้งนะครับ ก็คิดว่ามีการแก้อยากให้แก้ปัญหาในส่วนนี้ครับ
ถ้าอยากจะให้ฝากพื้นที่ชลประทานนั้นก็คืออยากจะฝากที่ปรึกษาในเรื่องของพื้นที่สายกลาง นะครับ สายกลางที่เป็นพื้นที่ชลประทานที่ยังแหว่งอยู่ นะครับ ก็อยากจะให้ศึกษาเพราะว่าผมว่าณบัดนี้เวลานี้ชาวบ้านต้องการเยอะมากมายนะครับ
ในส่วนที่บ้านของผมนี่ไม่ได้ขาดแคลนน้ำแต่น้ำเยอะเกินไปชลประทานปล่อยน้ำไปเยอะมากนาที่บ้านผมตอนนี้จากพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าน้ำค้างตลอดปีกกจะขึ้นกกเริ่มลามมาหมดแล้ว แล้วที่ผมดูแล้วก็รู้มาว่าทางฝั่งมายออบตถนนสกรรมตอนนี้นาหายหมดแล้วครับกลายเป็นป่าพรุ ทำอะไรไม่ได้เลย
พูดกันตรงผมอยากได้งบประมาณ คือซ่อมทั้งสองบานไปเลย เพื่อเพราะว่าชาวบ้านนั้นเพราะว่าเขาจะได้ใช้น้ำในส่วนที่น้ำจืดเขาจะได้ใช้น้ำ
คือปัญหาของกระโดส่วนใหญ่ที่ที่ผ่านมาคือการระบายน้ำเป็นหลักเวลาขนาดน้ำน้ำฝนมาวันเดียวมันขังในพื้นที่จนเป็นพื้นที่นาร้างจนทำนาไม่ได้เนี่ยคือนาร้างจะเป็นช่วงนี้ประมาณพันกว่าไร่ทำนาได้แค่ห้าร้อยไร่ คือเป็นเวลาเกือบยี่สิบกว่าปีที่ผมและที่ทราบชาวบ้านเขาบอกมา
กรมชลประทานเองเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกปัญหาในพื้นที่ที่กรมชลประทานได้ดูแลนะครับขอให้ขอความยืนยันตรงนี้ว่าเราเราเรามีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
หนึ่งก็คือการส่งน้ำอันเป็นปัญหาของเกษตรกรนะครับ ซึ่งบางเกษตรกรเขาบอกว่าส่งน้ำไม่ไม่ตรงกับความต้องการนะครับสองก็คือคลองระบายน้ำซึ่ง คลองนี้นะครับ รกด้วยหญ้าหรือต้นไม้เล็กๆนะครับ ซึ่ง ดูแล้ว น้ำน้ำจะไม่ไหลเลยนะครับสามก็คือคลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำซึ่งมีความชำรุดนะครับ ปีที่แล้ว ได้มีการรั่วนะครับรั่วแล้วก็ไหลไหลออกจากคลองส่งน้ำไปสู่ในในสวนของเกษตรกรนะครับ
แต่นี้ ทรายมันจะเข้าไปอัดในรูเวลาหน้าฝนมาน้ำมันจะไหลไม่ทันมันจะเออถนนคูคูอีกซอยอีกของถนนนะฮะ ก็อยากจะให้ มาดูดทรายตรงช่วงน้ำน้ำหลากช่วงนี้ค่ะเพราะมันจะท่วมทุกปี นะคะมันก็จะไหลไม่ทัน
ก็คือหลักๆเลยก็คืออ่าเป็นคลองคลองส่งน้ำปลายสาย ซึ่งน้ำไม่ค่อยไม่ค่อยมาถึงเลยครับ ครับ อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกอ่าวัชพืชในคลองอยากจะให้ลอกด้วยครับ พอพอเปิดน้ำมาก็บางทีไปไม่ถึง ถ้าเกิดตามหาเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบตรงนั้น ผมก็อยากจะให้หาทางชลประทาน อยากจะให้หาเจ้าหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ หรือไม่ก็หางบประมาณจัดจ้างคนในพื้นที่ก็ได้ครับ อย่างน้อยๆก็คนก็ได้มีงานทำแล้วก็ได้ประสานงานกันง่ายขึ้นครับผม
เกษตรกรหว่านกล้าสองรอบบอกว่าน้ำจะมาทางอำเภอปะนาเระเราประชุมกันหมดทุกตำบลที่มีคลองชลประทาน ร่วมตั้งแต่ตำบลควนตำบลท่าน้ำตำบลข้อกระบือตำบลบ้านกลางตำบลบ้านนอกตำบลดอนทุกตำบลครับตำมาสุดที่ตำบลท่าข้าม เราประชุมการผู้ใช้น้ำการเบิกจ่ายน้ำกันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับน้ำมาไม่ตรงตามกำหนดเวลาทำให้กล้าของเกษตรกร พอเริ่มถึงอายุครบถึงอายุครบไม่ได้ทำไม่ได้ดำน้ำแห้งน้ำไม่มีไถนาไม่ได้ บางคนเสียค่าไถนาดะไปแล้ว แต่น้ำไม่ไปถึงก็เสียค่าใช้ไถนาเปล่าๆ
ก็อยากจะฝากตรงนี้เนี่ยให้ใช้ คณะกรรมการ เจ เอ็ม ซี เนี่ย ให้เต็มศักยภาพอย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยก่อนที่จะส่งน้ำก็ประชุมแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือสรุปวันที่จะส่งน้ำปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะ การจัดการไม่ใช่ปัญหาเรื่องของต้นทุนน้ำปัญหาในเรื่องของการจัดการน้ำมากกว่าที่เรามีปัญหาอยู่ตอนนี้ นะครับไม่ว่าน้ำแล้งก็ดีน้ำท่วมก็ดีประชุมกันเยอะๆพูดคุยกันเยอะๆรับรองนะครับแก้ปัญหาได้นะครับคนเราถ้าไม่คุยกันเลย มีกี่องค์กรกี่กลุ่มกี่คณะกรรมการก็ไม่ได้ผล ถ้าไม่คุยกันนะครับ